ผู้หญิงจะหลงคุณหนักมากถ้าเกิดคุณมี ห้า คุณสมบัตินี้นะคะ รู้ไหมว่า ห้า คุณสมบัตินี้ถ้าเกิดคุณสร้างมันได้นะคะ มันก็จะเป็นที่ต้องการของผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเยอะมากนะ ไม่ใช่ว่าเป็นต้องการของผู้หญิงคนเดียวไม่ใช่ คุณจะเป็นอะไรที่แบบ ผู้หญิงอยากจะได้อะนะคะในในความสัมพันธ์ เพราะว่าดูแล้วมันมีเสน่ห์มันทรงพลังนะคะ อันแรกเนาะก็คือคุณสมบัติของความเป็นผู้นำ คุณรู้ไหมว่าผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายไทยส่วนใหญ่เราจะขาดเรื่องนี้ เนื่องจากบางที เกิดจากการเลี้ยงดูนะคะในครอบครัวที่ไม่ค่อยให้เราเนี่ยออกความคิดเห็น ก็เลยกลายเป็นว่าเรามักจะเสียเซลล์หรือว่าเดี๋ยวถามคนนั้นก่อนถามคนนี้ก่อน ซึ่งจริงๆอ่ะ คุณสมบัติเราเนี่ยครูเกณฑ์มองว่า เอ่อถ้าสมมุติเราไม่มีนะมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันต้องค่อยๆสร้างนะทักษะการเป็นผู้นำคือสิ่งที่มีเสน่ห์มากๆเป็นผู้นำเช่นเอ่อเราเป็นคนที่กล้าตัดสินใจกล้าที่จะออกความคิดเห็นอ่ากล้าที่จะ confirm ว่าเอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้ผู้หญิงเขารู้สึกแบบ คุณมีเสน่ห์ดูแบบคุณ lead เขาได้อะคุณรู้ไหมผู้หญิงเก่งๆหลายคนก็ก็ต้องการผู้ชายลักษณะแบบนี้มากเพราะว่า มันเป็นคุณสมบัติที่ที่ผู้หญิงนะรู้สึกว่ามันเป็น priority แรกๆนะคะที่ควรจะมีในตัวผู้ชายมันเป็น rare item นะเป็นจุดเด่นมากๆเลยถ้าเกิดเราสร้างสิ่งนี้ได้อะแล้วต้องเป็น เป็นความมั่นใจเป็นความเป็นผู้นำในทางที่ดีด้วยนะคะอย่างเงี้ยผู้หญิงเขาจะรู้สึกว่าเออคนคนนี้ มันมันควรที่จะได้มาเป็นผู้นำครอบครัวเขานะคะข้อสองค่ะผู้ชายที่ชื่นชมผู้หญิงต่อหน้าคนอื่นอันนี้ครูเกตหมายถึงผู้ชายที่ชื่นชมแฟนนะคือเขาจะหลงไหลคุณเนี่ยเพราะว่าการที่คุณชื่นชมเขาต่อหน้าคนอื่นนั่นหมายถึงว่าคุณให้การยอมรับเธอนะคะคุณแบบ confirm อะว่าคือสิ่งที่เธอทำเป็นสิ่งที่ดีนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงต้องการนะคะรับรองถ้าเกิดว่า เราทำสิ่งนี้ได้นะผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าเออคุณคุณใส่ใจเธอจริงๆคุณให้เกียรติเธอคุณเคารพเธอจริงๆคุณเคารพการตัดสินใจแล้วก็ความคิดของเธอจริงๆเนี่ยชื่นชมเขาออกไปโดยเฉพาะการชื่นชมที่ตัวตนของเขาครูเกตอยากจะบอกว่าการชื่นชมที่ตัวตนน่ะเป็นสิ่งที่ผู้หญิงโหยหามากถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเราจะชื่นชมชื่นชมนะคะถึงตัวตนของเขาได้ยังไงเนี่ย ให้พวกเรามาเอาในอีบุ๊กที่ครูเกตทำขึ้นนะคะเป็นอีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมผู้ได้แฟนหลงในทันทีอันนี้จะใช้หลักจิตวิทยาทุกข้อนะคะสอดแทรกเข้าไปให้ทุกข้อเลยว่าอาชมแบบนี้แล้วตามด้วยอะไรบ้างนะคะซึ่ง ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ตัวตนเนาะ มีทั้งเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาไทยตอนนี้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งติดต่อไปหาแอดมินที่ช่องทางที่ครูเกรซขึ้นให้ที่หน้าจอได้นะคะ อันนี้จะเป็นไฟล์ภาพสามารถจะส่งให้พวกเราได้เลย หรือใครจะรับทางอีเมลก็ได้นะคะ อย่าลืมนะ การชมเนี่ยควรจะชมที่ตัวตนของเขาชมชมต่อหน้าคนอื่นด้วยก็ยิ่งดี อันนี้ผู้หญิงจะภาคภูมิใจมากนะคะอ่ะข้อต่อมาการดูแลเอาใจใส่ครูจะบอกให้นะผู้หญิงนะร้อยทั้งร้อยแพ้การเอาใจใส่การ take care ของผู้ชายมากๆ แต่เราจะต้องเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ในสิ่งที่เขาต้องการด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปให้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการนะไปดูแลในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากได้ เราก็จะกลายเป็นที่น่ารำคาญ นะคะ อันนี้ต้องต้องพยายาม ดูเธอเยอะๆหน่อยว่า เอ่อ เขาชอบให้ทำอะไรให้ อ่ะมันอย่างครูเกต ครูเกตจะเป็นคนที่ เอ่อ รู้สึกดีใจรู้สึกดีนะคะ เวลาที่แบบแฟนเอาอะไรมาให้ทานอะไรเงี้ยอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเออเขาเขาเป็นห่วงเรานะ บางทีถึงเวลากินครูเกตก็ยังไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะบางทีทำงานเพลินเขาก็จะมาเตือนว่า ทานข้าวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราก็รู้สึกว่าเออเขาสนใจถูกไหม อ่ะหรือบางทีผู้ชายเขา เอ่อให้ความสำคัญกับวันพิเศษอะไรเงี้ยมีดอกดอกไม้มาให้เราหรือมีของขวัญมาให้เราก็เราก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาเอาใจใส่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเป็นสิ่งสำคัญนะผู้หญิงหลายคนจะ มักจะแพ้ใจแพ้ทางผู้ชายที่เอาใจเก่ง เพราะว่าเรื่องดีเทลเล็กๆน้อยๆอ่ะ โดยธรรมชาติของเขาอ่ะเขาเขาให้ความสำคัญอยู่แล้ว ทีนี้พอมีผู้ชายมาใส่ใจเข้าไปอีกอ่ะโอ้โหมันกลายเป็นว่าเขาก็สามารถที่จะชนะใจผู้หญิงได้นะคะ อ่ะต่อมาข้อที่สี่นะคะก็คือผู้ชายที่รับฟัง คุณรู้ไหมว่าโลกใบนี้มันหายากคนที่มานั่งฟังเรา <laughs> ส่วนใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายเราจะหาคนที่เอ่อ เราอยากจะพูดแต่เรื่องของเรา ทีนี้ถ้าเราอยู่ในบทบาทที่ไปจีบผู้หญิงนะคะหรืออยากให้ผู้หญิงหลงเราเราก็ต้องเป็นบทบาทของผู้ฟัง หรือผู้หญิงบางคนอ่ะอยากจะให้ผู้ชายชอบคุณก็ต้องเล่นบทบาทผู้ฟังให้ได้ ซึ่งบทบาทเนี้ยจริงๆมันเป็นบทบาทของคู่ชีวิตเลย ต่อให้คุณแต่งงานกันแล้วคุณมีลูกกันแล้วหน้าที่ของการฟังคือสิ่งที่คุณต้องยึดถือไว้เสมอว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคู่ชีวิต เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่ฟัง นะคะหรือว่าพูดแทรกเอ่ยหรือว่าพูดกดให้อีกคนนึงต่ำลงหรือว่าพูดโอ้อวดแทนที่จะฟังอะไรเงี้ยมันกลับกลายเป็นอีกคนนึงเขาจะรู้สึกอ๋อไม่มีคุณค่ารู้สึกว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่ที่ของเขาที่เขาจะอยู่นึกออกปะเขาไม่มีความสุขนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจงเป็นผู้รับฟังที่จริงใจแล้วถ้าเกิดคุณไม่เห็นด้วยยังไงค่อยให้ข้อมูลที่มันถูกต้องกับเขาภายหลังยังไงก็ฟังเขาก่อนนะคะอ่ะต่อมาข้อที่ห้า ผู้ชายที่ปกป้องผู้หญิงได้ อันเนี้ยครูเกตหมายถึง ความแมนเนาะ แต่แมนในที่เนี้ยมันมันรวมถึงคนที่สามารถปกป้องศักดิ์ศรีของเธอได้ด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแมนแบบโอ้ยผม เอ่อเดินอยู่ข้างหน้าตลอดครับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นอันนั้นก็ใช่ แต่จริงๆมันต้องไปไกลกว่านั้น คือเราต้องสามารถปกป้องคำวิจารณ์ ปกป้องการที่ทำให้คนของเราอาจจะแบบเออเสียหายเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราต้องปกป้องสิ่งนั้นให้ได้ ถ้าเกิดคุณทำถึงขนาดนั้นได้ คุณรับรองคุณได้ใจผู้หญิงคนนั้นไปแน่นอน เพราะว่าบางทีเวลามันมีปัญหาอะไรที่มันท้าทายคุณสองคนน่ะ มันถึงเวลาที่ต้องออกมาปกป้องอ่ะ แล้วเราไม่ปกป้องเลยอ่ะ อ่ะอันนั้นอ่ะบางทีผู้หญิงก็ตัดสินใจที่จะ สงสัยไปกันไม่ได้แล้ว เก็ตไหม เพราะเขารู้สึกว่า เอ่อ ความเป็นผู้ชายมันไม่ได้ถูกโชว์ออกมานะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สำคัญนะ สำคัญมาก ผู้หญิงดูคุณเรื่องนี้มากๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นตอนที่คุณเจอปัญหากัน เจอความท้าทายกัน อาศัยเวลาทั้งนั้นเลยในการดูนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นในช่วง สองสาม เดือนแรกไม่ใช่ อันนั้นบางที ผู้ชายมาแบบ เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นโปรโมชั่นก็จะพยายามแสดงบทนี้ออกมา แต่ถ้าอยากให้ เอ่อได้เห็นว่าคนคนนั้นน่ะเขาสามารถปกป้องได้จริงๆไหม ดูไปนานๆก่อน ดูหลายๆสถานการณ์นะคะ แล้วคุณจะบอกให้ว่าถ้าเกิดคุณทำได้ผู้หญิงจะหลงคุณมากๆ ต่อมานะคะ เอาอีกข้อนะ แถมให้นะคะ ผู้หญิงเนี่ยเขาจะหลงคุณมากๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่พูดจาดีๆ ครูแกคิดว่าคำพูดเนี่ยมันเป็นนายของเรานะ เวลาเราจะพูดอะไรอ่ะ มันต้อง มันต้องคิดก่อนทุกครั้งที่จะพูดออกมา บางอย่างมันทำให้คนที่ฟังเสียใจ หรือบางอย่างมันไปกระทบกับคนอื่นๆ ก็ หันหลังให้หรือหันแก้มให้ อย่าเพิ่งพูดอะไรออกมาตอนนั้น เอ่อ ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะดูเรานะคะ ในเรื่องของคำพูด ตอนที่เรา เอ่อ โมโห ตอนที่เราโกรธ ตอนที่เราไม่พอใจ มันจะออกในเรื่องของทัศนคติออกมานะคะ ทีนี้คำพูดของเรานี่แหละ จะเป็นนายของเราเลย บางทีเราทำดีมาตลอด บางทีเรามาจบกับแค่ไม่กี่พยางค์เองอะเนาะ สิ่งนี้ต้องระวังมากๆนะคะ แล้วถ้าเกิดเราเป็นคนที่พูดจาให้เกียรติคนนะ ไม่ตัดสินคน พูดจาดีๆนะคะ ผู้หญิงก็จะหลงคุณได้ไม่ยาก คุณเกณฑ์รับรอง ผู้หญิงอะแพ้ใจกับเรื่องแบบนี้มากๆอ่ะทีนี้ เอ่อ ตอนนี้ครูเกตได้เปิดคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะ ให้สำหรับผู้ชายที่ไม่รู้ว่าจะเข้าหาผู้หญิงที่ตัวเองต้องการจีบยังไงเนาะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะ เป็นคอร์สที่ชื่อว่าสอนจีบผู้หญิง อันเนี้ยจริงๆไม่ได้สอนให้พวกคุณไปจีบใครก็ได้ไม่ใช่เลย ครูเกตจะสอนในเรื่องของ เอ่อศีลธรรมด้วยนะศีลธรรมจรรยานะคะ ซึ่งเป็นข้อแรกๆในคอร์สเลย ไม่ใช่ว่าเห็นผู้หญิงเอ่อก็จีบหมดไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นครูเกรซไม่ต้องสอนพวกคุณก็ได้เนาะแต่ในคอร์สนี้จะบอกว่าผู้หญิงเนี่ย แบบไหนที่เราต้องห้ามเข้าไปยุ่งกับเขานะคะ แล้วก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีกี่ประเภท ซึ่ง แต่ละประเภทคุณใช้วิธีการเข้าหาที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า mindset ของเขาเนี่ยในแต่ละผู้หญิงแต่ละแบบเนี่ยค่ะเขาคิดอะไรอยู่ในหัว ซึ่งแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงแล้วจะคิดเหมือนกันหมด คุณใช้วิชาแบบผู้ชายผู้ชายไปจีบเขาแบบเดียวกันหมดไม่ใช่นะคะ บางทีเนี่ยครูเกรซเห็นหลายคนที่ โดน reject กลับมาเนาะหมายถึงว่าโดนปฏิเสธกลับมา เราเข้าหาผู้หญิงโดยการที่ไปบอกเขาว่าสวยจังเลยขอคุยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคุณรับรองก็ไม่คุยกับคุณหรอก <laughs> เพราะว่ามันมันธรรมดาเกินไปมันตื้นเขินเกินไป ผู้หญิงอ่ะก่อนที่เขาตัดสินใจที่จะซีเรียสกับความสัมพันธ์เขาดูคุณลึกซึ้งมาก ดูหลายมุมไม่ได้ดูมุมเดียว อาจจะสามสี่เดือนสามสี่เดือนแรกอาจจะอะไรก็ได้ จริงไหมผู้หญิงสามสี่เดือนแรกหกเดือนแรกอะไรก็ได้ค่ะพี่อะไรก็ได้อะไรก็ได้เพื่อที่จะ เหมือนกับ พยายามโชว์มุมดีๆออกมาซึ่งผู้ชายก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่พอเลยหกเดือนไปปุ๊บมันอะไรก็ไม่ได้แล้วไงอันนั้นแหละของจริงอันนั้นแหละคือสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนจะเข้าไปจีบ หกเดือนหลังอะทัศนคติต่างๆที่แท้จริงอะมันจะออกมาซึ่งครูเกรซทำไว้ให้คุณอยู่ในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้หมดแล้วและคุณต้องรู้ก่อนที่เข้าไปจีบเขาไม่งั้นนะคุณเสียเวลาเปล่าบางคนเสียเวลา สามสี่ เดือนหกเดือนไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะเราเข้าผิดทางตั้งแต่แรกเลยนะคะ อ่ะคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะคะสอนไว้ในกลุ่มปิดนะราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย นะคะ ใครที่อยู่ในช่องครูเกรซช่องนี้นะคะรับราคาโปรไปเลยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเนาะซึ่งตอนนี้ก็สอนจะจบแล้วนะจ๊ะรีบมาเรียนก่อนที่ครูจะปรับราคาขึ้นนะคะติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางที่ขึ้นที่หน้าจอได้ตอนนี้เลยนะอย่าลืมนะจีบผู้หญิงเนี่ยต้องรู้นะคะว่าต้องเข้าหาเขายังไงก่อนแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในการจีบเขาได้ไม่ยากเลยนะคะเจอกันในคอร์สออนไลน์ค่ะ